ของการรถไฟเองมีที่ตั้งเยอะแยะก็ช่วยกันไปตรงนั้นก็จบแล้วค่ะ
คุณเอาเก็บไว้ให้ใครคะไปฝังอะไรคะที่คุณ800ไร่คุณเก็บไว้ทำไม
เครียดทุกวันครับแถวนี้ก็ ปลอบใจกันนะครับ
แต่ว่าตรงนี้ให้ทางผ่านได้แต่ว่าไม่ใช่จะมาเอาบ้านเราไปอย่างนี้ไม่ได้เรารับไม่ได้ เพราะเรารักษามัน 50-60 ปีแล้ว
ที่ผ่านมานะครับชาวบ้านราชปรารภนี้ก็ไปร้องเรียนมาหลายหน่วยงานมากเลยถึงการที่จะก่อสร้างโครงการรถไฟฟ้าสายสีส้มตรงนี้เนี่ยนะครับ วันนี้นะครับมีคำถามอยากจะถามไปถึงผู้ว่าการรถไฟฟ้าขนส่งมวลชนแห่งประเทศไทยนะครับ
ค่ะเราก็อยากจะบอกท่านผู้ว่านะคะท่านยงสิทธิ์นะคะว่าเราที่ไปประชุมวันที่ 9 เราไม่เคยยอมรับว่าจะต้องได้รับการเวนคืนและเราก็ไม่ต้องการค่าชดใช้ค่าเสียหายหรือค่าประเมินราคาที่ดินเพราะว่าตอนนี้เราต้องการที่ทำกินที่อยู่อาศัยค่ะ
อยากถามท่านผู้ว่ารฟม.นะคะว่าทำไมท่านถึงไม่สร้างสถานีราชปรารภ ตรง Airport Link อะค่ะเพราะว่าเชื่อม Airport Link ได้เลยแล้วก็อำนวยความสะดวกให้กับผู้โดยสารขึ้นลงสถานีใต้ดินด้วยอะค่ะแล้วก็มีที่ว่างของรฟท.ของการรถไฟหน่วยงานราชการที่ว่างมากกว้างมากหลายสิบไร่ทำไมท่านถึงไม่ไปลงแล้วมาลงที่บ้านชาวบ้านหลาย 70-80 คูหาให้เดือดร้อนหลายพันชีวิตทำไมท่านถึงไม่ลงอะคะอยากจะถามท่านค่ะ
ครับและจาก2คำถามนะครับจากชาวราชปรารภเราส่งผู้สื่อข่าวไปสัมภาษณ์ผู้ว่าการรถไฟฟ้าขนส่งมวลชนแห่งประเทศไทยนะครับคุณยงสิทธิ์เชิญเลยครับ
ที่เราออกแบบเนี่ยที่มีการร้องเรียนคัดค้านอยู่เนี่ยทุกนี้ก็จะเชื่อมต่อกันแต่ไม่สามารถอยู่ซ้อนกัน ที่ประชาชนถามว่าทำไมไม่อยู่ซ้อนกันจะได้ใช้ที่ของการรถไฟอยู่งั้นมันซ้อนไม่ได้ทั้งที่ซ้อนไม่ได้เลยนะครับจะเชื่อมเฉยๆเพื่อให้ผู้โดยสารสามารถ ขึ้นลงถึงกันได้นะซึ่งอันนี้จะเป็นประโยชน์มากเป็นเรื่องที่สำคัญมากเพราะถ้าเกิด สองสายนี้ไม่เชื่อมต่อกันจะมีผลกระทบต่อจำนวนผู้โดยสารมีผลกระทบต่อการใช้งานสูงมากจะมีสกายวอล์กแล้วก็มีทั้งบันไดเลื่อนเพราะมันคนละระดับในกรณีแต่ละจุดไม่ว่าจะเป็นราชปรารภหรือประชาสงเคราะห์นะครับ มีการเสนอแนะความคิดต่างๆนะครับทุกอันเนี่ยรฟม.พิจารณาหมดนะครับซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยก็เป็นข้อเสนอเป็นแนวคิดที่เราเคยพิจารณามาแล้วด้วยนะครับอย่างเช่นอุโมงค์ซ้อนอย่างนี้เป็นต้นนะครับเราก็ศึกษาว่าทำได้ไหมอะไรได้ไหมประชาชนเสนอแล้วก็มาพิจารณาซ้ำอีกทีหนึ่งโดย ศึกษาให้ละเอียดขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย เราใช้คำว่ารับข้อเสนอเนี่ยคือไอ้ข้อคิดเห็นเนี่ยเราเอามาพิจารณาเพิ่มเติมนะครับเราก็ขอคณะกรรมการรฟม.ไปด้วยว่าถ้าอย่างนั้นขอเวลาเพิ่มอีก2 เดือน
นี่เป็นเพียงบางส่วนที่ผู้ว่าการรถไฟขนส่งมวลชนแห่งประเทศไทยตอบคำถามชาวบ้านย่านราชปรารภและเปิดเผยถึงทิศทางโครงการสร้างรถไฟฟ้าสายสีส้ม 2 เดือนนับจากนี้จะเสนอโครงการต่อคณะกรรมการรฟม.และนำเข้าครม.พิจารณาก่อนจะเปิดประมูลปลายปีนี้และเป็นเพียงครึ่งทางเฉพาะฝั่งตะวันออกตั้งแต่สถานีศูนย์วัฒนธรรมถึงปลายทางสถานีสุวินทวงศ์ ส่วนอีกครึ่งหนึ่งที่อยู่ฝั่งตะวันตกจากศูนย์วัฒนธรรมถึงสถานีตลิ่งชันจะเลื่อนไปเป็นต้นปีหน้าเพราะการศึกษาผลกระทบด้านสิ่งแวดล้อมยังไม่เสร็จและพรบเงินกู้ 2.2 ล้านล้านก็มีการเสนอสร้างเพียงครึ่งทางก่อนอีกปัจจัยที่สำคัญยังมีการคัดค้านจากชาวบ้านย่านประชาสงเคราะห์และราชปรารภตามที่คมชัดลึกทีวีลงพื้นที่กับชาวบ้านเพราะพวกเขายืนยันว่าจุดนี้ยังไม่ได้ทำประชาพิจารณ์และยังมีอีกหลายประเด็นที่ยังไม่มีความกระจ่างชัดจากรฟม.บนพื้นที่ประมาณ 6 ไร่ 250 เมตรที่จะถูกเวนคืนราว 80 คูหาตั้งแต่ราชปรารภซอย 2 หรือซอยสำราญถึงแอร์พอร์ตลิงก์และฝั่งตรงข้ามข้างโรงแรมอินทราอีก 2 จุดเพื่อทำเป็นทางขึ้นลงสถานีและที่จอดรถโดยชาวบ้านยืนยันว่าไม่ต้องการเงินชดเชยเพราะเมื่อเทียบกับชีวิตที่อยู่กินที่นี่กันมานานหลายสิบปีตั้งแต่เป็นสวนผักจนพัฒนาและมีความเจริญถึงปัจจุบันก็คงแลกกันไม่ได้จึงจะเดินหน้าเรียกร้องสิทธิ์ต่อไปตั้งแต่การขึ้นป้ายคัดเอาท์แสดงจุดยืนกว่า 20 ป้ายและการร้องเรียนหน่วยงานให้ตรวจสอบความโปร่งใสในระหว่างที่โครงการรถไฟฟ้าสายสีส้มฝั่งตะวันตกยังคงยืดออกไปจนกว่าจะมีความชัดเจนส่วนในภาพรวมทั้งโครงการจะมีทั้งหมด 30 สถานี 37 กิโลเมตรเป็นสถานีใต้ดิน 23 สถานีเชื่อมกับสถานียกระดับบนดิน 7 สถานีตามแผนจะเปิดใช้ได้ทั้งระบบในปี 2562 จากกิจกุหลาบคีรีถ่ายภาพ Pacharapapon พุ่มประพันธ์รายงาน